สวัสดีครับ ผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตขอรายงานตัวครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ สนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว add Line ID มาที่ a.yor8 ได้ครับ ทั้งคนจนทั้งคนรวยก็ไม่มีสุข มีแต่ทุกข์ เพราะความไม่พอนั้นเป็นเหตุ โอวาทธรรมของหลวงปู่ชาสุภัทโทครับ
ลัคนาราศีมีนนะครับ เดือนเมษายนเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่ดาวพระเอกของทุกๆคนนะคือดาวพระพฤหัสเนี่ยโคจรกลับเข้ามาทับลัคเรือนชะตาแล้วนะครับ อันนี้ก็ได้ทำคลิปแยกเอาไว้แล้วนะสำหรับพระรหัสด้วยเหตุผลของเขาต่างๆนานานะครับ แต่มาพูดถึงว่าพระรหัสในราศีมีนในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับถือว่ามาให้คุณดวงชะตาอย่างเต็มที่เต็มกำลังแล้วนะครับ ชาวมีนนะครับเดือนนี้นะก็ควรที่จะเหมือนไปไหว้พระขอพรทำบุญตามหลักพุทธนะใช้ดอกบัวไปไหว้นะครับก็ถือว่าจะมีแต่เรื่องมงคลนะครับจะไปขออะไรก็จะสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนานะครับ แต่บังเอิญว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยเขาเรียกว่ามาจากเรือนกัมมะนะมาจากเจ้าเรือนการงาน นั่นแสดงว่า ใครทำดีนะปี 2565 นี้ก็จะได้ดีนะตามบุญกุศลที่สร้างตามบุญกุศลที่ทำนะครับแล้วก็เติมบุญไปเรื่อยๆนะครับบุญต่างๆนะครับตามหลักพุทธนะครับตามหลักของพระศาสนาต่างๆของแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับก็ทำให้ชะตาชีวิตของเรานั้นนะครับ ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะเหมือนเป็นปีทองนะของดวงชะตาแต่ต้องเป็นปีทองที่ได้มาจากการกระทำนะการลงมือทำด้วยตัวของตัวเราเองนะครับตลอดทั้งปี 2565 เลยนะแต่มันสตาร์ทนะตั้งแต่เดือนเมษายนนี้นะครับแสดงว่าเรื่องดีๆนั้นจะทยอยเกิดขึ้นมาให้กับดวงชะตานะถ้าพูดถึงในเรื่องของหน้าที่การงาน ต่างๆเนี่ยนะครับใครที่อยากจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะปีนี้เนี่ยแหละนะครับถือว่าเป็นปีที่ดีเป็นปีที่มงคลแล้วนะครับจะมีเหตุดีเข้ามานะครับเดือนเมษายนนี้ก็ถือว่านะเรื่องดีๆต่างๆนั้นเข้ามานะใครอยากที่จะสมัครงานใหม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรงานใหม่ๆนะรอคอยงานเนี่ยมานานแล้วนะ ก็ถือว่าเดือนเมษายนนี้นะก็จะได้รับงานนะ แล้วจะงานชุกด้วยนะ อย่างบางคน สมัครไว้หลายที่ไม่เคยมีใครเรียกเลยนะเดี๋ยวรอนะใจเราฟื้นขึ้นมาก่อนนะครับกลับไปลุยใหม่กลับไปลงมือใหม่กลับไปสมัครใหม่นะครับก็จะมีเหตุดีๆแล้วนะที่จะได้เริ่มงานใหม่ได้รับเลือกงานใหม่นะครับใครที่อยากจะได้เริ่มต้นธุรกิจต่างๆนะธุรกิจส่วนตัวนะเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะเหมือนเป็นภาระที่ทำให้เราเหนื่อยขึ้นนะแต่ก็ เหมือนเป็นอะไรล่ะเหมือนเป็นตัวมาช่วยสนับสนุนนะดวงชะตาทำให้มันดีขึ้นด้วยนะทำให้มันมีความมั่นคงขึ้นด้วยนะครับในปี 2565 นี้นั่นแสดงว่ากิจการการงานต่างๆของชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะดีขึ้นนะตลอดทั้งปีเลยความเหน็ดเหนื่อยเนี่ยไม่ต้อง ไม่ต้องเอามันออกไปจากชีวิตหรอกนะถือว่าเอามันเข้ามาอยู่กับเราเลยนะมันต้องเหนื่อยแบบนี้นะครับกันไปยาวๆนะแต่เหนื่อยแล้วเป็นยังไงล่ะเรามั่นคงดีนะเราจะเดินขึ้นดีนะเราจะประสบความสำเร็จดีนะในเดือนเมษายนนี้นะครับและตลอดปีไปด้วยนะครับจากการที่อย่างดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับโคจรเข้ามานะครับ การแข่งขันกันมันยังคงมีอยู่ตลอดทั้งปีแหละนะแต่ด้วยความนิ่งของเรานะด้วยปัญญาของเราด้วยการที่จะต้องหาความรู้เพิ่มต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็ถือว่า มีตัวมาสนับสนุนนะมีตัวมาช่วยเหลือทำให้ว่าไม่ว่าใครจะมาแข่งกับเราสุดท้ายแล้วนะเราก็จะเป็นฝ่ายชนะไงเพราะอะไรเพราะเราทั้ง เหนื่อยนะเต็มที่เต็มกำลังจากหน้าที่การงานที่กระทำแล้วก็มีสมองนะหาความรู้ดีมีทั้งปัญญาดีนะมีดาวสองตัวนี้เข้ามาช่วยเหลือแล้วนะใครจะมาต้านทานเราเลยนะครับเดือน เมษายนนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะครับแต่การแข่งขันมันมีอยู่เรื่อยๆนะครับยังไว้ใจใครไม่ได้ยังไว้ใจคนรอบตัวคนรอบข้างก็ไม่ได้นะครับยังต้องสู้ด้วยตัวเองลุยด้วยตัวเองไปก่อนนะตลอดทั้งปีแต่ดีๆแล้วมันดีขึ้นมาแล้วนะครับนี่พูดถึงเรื่องของหน้าที่การงานนะ พอมาดูในเรื่องหน้าที่การงานแล้วมันก็ต้องมีความเชื่อมโยงนะว่า อย่างบริวารเนี่ยนะมาช่วยเหลือเราได้ไหมมาเต็มที่กับเราไหมนะก็ต้องบอกว่าเดือนนี้แหละนะครับเป็นเดือนที่ พอหลังผ่านวันสงกรานต์ไปก่อนนะ บริวารก็จะมาช่วยเหลือนะครับดวงชะตาเต็มที่แล้วนะครับ ทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะอย่างใครอยากได้บริวารใหม่เงี้ยนะครับก็ถือว่าเดี๋ยวจะได้บริวารที่ดีๆเข้ามานะมาช่วยเหลือเรานะมาคอยสนับสนุนเราแบบนี้นะครับแต่ช่วงแรกๆอาจจะยังมีสะดุดบ้างนะยังจะต้องประคองกันไปก่อนนะแต่ยังไงก็ดีนะครับเป็นเดือนของ สิ่งดีๆที่มันเริ่มต้นขึ้นมาแล้วดีในแทบจะทุกเรื่องทุกๆประการเลยนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของระหว่างเรากับทางด้านของหัวหน้านะหัวหน้างานอะไรแบบนี้นะก็ถือว่านะครับเดือนนี้นะถือว่า หัวหน้าเนี่ยครับเริ่มที่จะมาเล็งเห็นมาช่วยเหลือนะครับมาช่วยเหลือทั้งแนะแนวทางนะฮะบางครั้งอาจจะมา เหมือนประมาณว่า มาพูดนะมาพูดแบบ สอนอะไรเงี้ยให้เราคิดไปงั้นมา แล้วก็ยอมรับฟังนิดนึงนะเพราะปกติมีนะเก่งได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะไม่จำเป็นต้องมีใครมาบอกมาสอนก็สามารถที่จะ ลุยงานทำงานนั้นได้ประสบความสำเร็จแต่ถ้าเขามาช่วยชี้ทางช่วยมาแนะแนวหาช่องทางความรู้ให้อย่างนี้นะครับแล้วก็รับไว้นิดหนึ่งนะแล้วก็จะถือว่าเป็นไปในทางบวกนะผู้หลักผู้ใหญ่จะมาเมตตาเอ็นดูนะครับสนับสนุนช่วยเหลือทั้งหน้าที่การงานทั้ง ฐานชีวิตต่างๆนะครับก็ดีขึ้นอีกนะในเรื่องของส่วนนี้นะ แต่แม้ว่าจะดีอย่างไรก็ตามแต่นะครับ เดือนเมษายนนี้เป็นเดือนของการเดินทางถูกไหมทั้งเดินทางกลับไปบ้านนะบางคนมาทำงานที่ไกลอย่างเงี้ยนะเดินทางกลับไปหาครอบครัวนะครับ ในส่วนนี้ยังจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเคราะห์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วยนะโดยเฉพาะ ในช่วง อาทิตย์แรกนะสัปดาห์แรกของเดือนเมษายนนะครับมีเคราะห์มีเหตุต่างๆยังไม่จบนะบางคนเกิดเหตุมาแล้วนะก็ยังไม่จบนะอาจจะมีเคราะห์เข้ามาอยู่นะครับจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการบาดเจ็บนะการเดินทางถ้าไม่ระวังเนี่ยนะครับก็จะเกิดเคราะห์ภัยต่างๆแต่ถามว่า เมื่อมีเคราะห์มีภัยแล้วต้องกลัวว่ามันอันตรายและแรงถึงชีวิตเราไหมนะด้วยความไม่ประมาทของดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรานั้นปลอดภัยในทุกๆเส้นทางนะครับคือสมมติมีเหตุไม่ดีเกิดขึ้นมาแล้วก็หลบทันไงแล้วก็รู้ตัวก่อนนะด้วยบุญกุศลที่เราสร้างด้วยบุญกุศลที่เราทำเนี่ยนะครับก็จะมาคุ้มดวงคุ้มชะตานะครับหรือบางคนเนี่ยมีเหตุมีเกณฑ์แค่ไปฉีดวัคซีนนะครับเบาๆไปนะก็จะเป็นเคราะห์เบาๆนะครับซึ่งเราสามารถยังไปต่อได้นั่นเองนะฮะถือว่ามีเคราะห์เบาๆเข้ามานะระวังกันนิดหนึ่ง พูดถึงเรื่องของการเงินกันบ้างนะ เรื่องของการเงินเนี่ยนะครับ มองว่าชาวลัคนาราศีมีนนะครับยังคงหาได้หาคล่องอยู่นะครับยังมีตัวช่วยเข้ามานะ อย่างบางคน มีเกณฑ์ที่จะเหมือนไป รีไฟแนนซ์เข้าธนาคารอย่างเงี้ยนะครับหาเงินตัวอื่นเสริมขึ้นมานะครับก็ยังถือว่าหมุนคล่องเข้ามาอยู่นะ ที่พอดาวดีๆนะครับโคจรมาถึงตัวหลายๆดวงแล้วเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเดือนนี้นะครับใครจะหาทรัพย์ใครจะทำการค้าใครจะทำธุรกิจถือว่ามีกำไรนะครับเข้ามายังไม่หมดช่วงนะยังมีกำไรเข้ามาเยอะอยู่นะครับมีกำไรเข้ามามากอยู่นะแต่มันต้องได้มาจากความเหน็ดเหนื่อยนะการเข้าไปสู้การเข้าไปลุยแบบนี้นะครับ แต่พอนะครับแต่พอมีรายรับเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่ารับเข้ามาสะสมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆในช่วงต้นเดือนเมษายน แต่พอ ไปอีกสักช่วงจังหวะหนึ่งมันก็จะมีรายจ่ายออกไปรายจ่ายออกไปนะครับแบบนี้นะพอลักษณะมีรายจ่ายออกไปแบบนี้ใครที่ เหมือนไม่เคยตรวจร่างกายนะก็ไปหาจังหวะนะครับตรวจร่างกายนะครับเพื่อที่จะเหมือนแปลว่าจ่ายออกไปเพื่อ ได้ประโยชน์ต่างๆนั้นกลับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของเงินนะถือว่ามีหมุนเข้านะแล้วก็มีจ่ายออกไปนะครับซึ่งรายจ่ายก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะเดือนนี้นะแต่รับเข้ามาก็ถือว่าเยอะกว่า รายรับเยอะกว่ารายจ่ายนะ มาพูดถึงในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ ความรักเนี่ยนะถ้าอยู่ห่างไกลกันก็ถือว่าจะมีความห่วงใยให้กันนะยังคอยคิดถึงกันอยู่นะครับเรียกได้ว่าอย่างบางคนเนี่ย มีภาพจำของความรักเนี่ยนะครับมาเป็นแรงผลักดันมาเป็นแรงสนับสนุนตัวนะ ประมาณสักปลายปลายเดือนนู่นนะครับถึงจะดีขึ้นนะความรักถึงจะสดใสขึ้นสดชื่นขึ้นดีขึ้นนะครับนั่นแสดงว่าความรักในเดือน เมษายนยังรู้สึกห่างๆอยู่นะยังรู้สึกไม่ได้หวานซึ้งไม่ได้ชื่นใจมากมายนักนะครับแต่พอเข้าสู่ปลายเดือนไปแล้วต่างหากนะครับความรักถึงจะกลับฟื้นขึ้นมานะครับมีความรักที่สดใสมีความรักที่สดชื่นนะมีสุขใจนะครับ
ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ช่วยดลบันดาลให้ทุกๆลัคนาราศีประสบความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยทั้งการเงินการงานและความรักตลอดปี 2565 นี้ครับ